เกนจิ นักสู้ที่มีโดเมนระดับ 5 แฮงค์ผู้ควบคุมเครื่องอ่านวิญญาณที่มีโดเมนระดับ 4 เพื่อให้สามารถมีโดเมนระดับ 4 และ 5 ภายในจักรวาลระดับ 6 ได้ ทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นอัจฉริยะอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสองคนนี้มีความสามารถในการต่อสู้สูง อัจฉริยะระดับโดเมนระดับ 4 5 และแม้แต่ระดับ 6 ที่คล้ายกันหลายคนต่างก็เสียชีวิตให้กับพวกเขาทั้งหมด ชนะ 691 ครั้ง ชนะ 821 ครั้งสองคนนี้เป็นทหารผ่านศึกในโคลอสเซียม Battle Axe แน่นอนสองคนนี้ หลัวเฟิงอุทานเบาๆ กับตัวเองเมื่อพิจารณาถึงเรื่องราวเบื้องหลังของพวกเขา เกนจิกำลังทำเพื่อครอบครัวและเผ่าของเขา แงเป็นทาสที่ถูกบังคับโดยพ่อค้าของเขา และหนึ่งในนั้นต้องตายอย่างแน่นอนศึกครั้งนี้ เราต้องดูให้แน่ หลัวเฟิงดูข้อมูลบนหน้าจออย่างระมัดระวัง 1 ชั่วโมง ยานจักรวาลเดินทางจักรวาลจากดาวไบลานสู่โลกใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงหลัวเฟิงลากหงและเทพเจ้าสายฟ้าทันทีไปดูการต่อสู้โคลิเซียมขวานรบ หนึ่งในห้าเลวิอาธานของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง พื้นที่ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษที่นี่ บนแม่น้ำกว้างที่ไหลไปทั่วทั้งอวกาศ ความแรงของมันช่างน่าตกใจ และบนแม่น้ำที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดนี้ลอยเกาะหลายแห่ง แต่ละแห่งเป็นสำนักฝึกสอนเกาะหมายเลข 08921 ที่นี่เป็นเกาะที่ปกคลุมด้วยหิมะ สิ่งก่อสร้างที่น่ากลัวที่สุดคือโดโจขนาดใหญ่ ตรงกลางเป็นที่ดินว่างเปล่ารอบๆ มีที่นั่งจำนวนมากพร่ามัว ชั้นที่ 2 3 และ 4 ของโดโจเป็นห้องส่วนตัวทั้งหมดอนุญาตให้เฉพาะสมาชิกเข้าไปในห้องส่วนตัวเท่านั้น และผู้ชมทั่วไปสามารถดูได้จากอัฒจันทร์ที่อยู่ไกลออกไปเท่านั้นฉันจับตาดูเจนจี้อยู่แล้ว ทักษะการใช้ดาบของเขาน่าประทับใจมาก ทุกครั้งที่ฉันเห็นทักษะของเขา ฉันรู้สึกราวกับฝันมากซึ่งเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งชีวิต เขาจะชนะอย่างแน่นอนพนันกับเกนจิเหรอ ผลตอบแทนของเขาต่ำมากถ้าต่ำระก็การจ่ายเงินของเขาคือ 1 1.31 และแง่คือ 1 2.68 จากฝ่ายจัดการของแบล แอสโคโลเซียม เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังเดิมพันเกนจิด้วย ใครจะสนเรื่องการจ่ายต่ำ เช่น ตราบใดที่ฉันหาเงิน ถ้าเจนจิชนะ ฉันจะได้เงินมาก ฉันจะพนันกับเขา ฉันจะพนันกับแหง อาจมีเรื่องไม่คาดฝัน ฉันเดิมพัน600,000 ดอลลาร์จักรวาลแค่600,000 ดอลลาร์จักรวาล ฉันเดิมพัน2 ล้านดอลลาร์จักรวาลที่เกนจิจะชนะฉันเดิมพัน1 ล้านเหรียญจักรวาลเพื่อความสนุก สัตว์ร้ายสามตัวที่มีเขาสีเขียวแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหรูหรานั่งอยู่บนที่นั่งของผู้ชมและพูดคุยกัน ทันใดนั้นในตรอกข้างๆ พวกเขา ชายรูปงามผมสีเงินกำลังอุ้มเด็กคนหนึ่งเดินไปที่บันไดข้างๆ และปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วกำลังขึ้นไปบัญชีธนาคารต้องมีอย่างน้อยสามดวง ชายผมสีเงินคนนั้นคือใคร ไม่รู้สิเราสาม พี่น้องรู้จักเฉพาะคนที่มาจากเขตดาวของเรา ในสถานที่เหล่านี้คนอื่นๆอีกหลายคนรวมถึงเราไม่ได้มาจากอาณาจักรเดียวกันด้วย ใครจะไปรู้ทั้งสามที่มีเขาสีเขียวคุยกันในเวลาเดียวกัน อีกห้าคนก็ขึ้นไปชั้นบนเมื่อการต่อสู้เริ่มใกล้เข้ามา ผู้คนจำนวนมากขึ้นเต็มลานประลอง เงาพร่ามัวของแขกเหรื่อเต็มไปเกินครึ่งของที่นั่ง โดยมีคนอย่างน้อย100,000 คนและอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ชั้นบน เพื่อให้สามารถเข้าไปในห้องส่วนตัวชั้นบนได้ บัญชีธนาคารต้องมีอย่างน้อยสามดาวหรือสูงกว่านั้นดูพวกพังทั้งสามนั่นสิ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นท่าทางนั้น มองเพียงครั้งเดียวก็บอกได้เลยว่าพวกเขาเป็นพวกบ้านนอกที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนฉันเห็นด้วยกับพี่ใหญ่ จากปฏิสัมพันธ์และการจ้องมองที่ฉันเคยมีกับผู้คนมาก่อน ทั้งสามคนนี้ดูต่ำต้อยและไร้การศึกษา ไม่สามารถเป็นใหญ่ได้ทุกคนฉันก็เห็นด้วยสัตว์ร้ายที่มีเขาสีเขียวทั้งสามมองไปที่เด็กวัยรุ่นสามคนที่เดินอยู่ในตรอกที่ห่างไกล ทั้งสามคุยกันและหัวเราะ มองไปรอบๆอย่างอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโครงสร้างสนามกีฬา จากนั้นทั้งสามก็เริ่มปีนขึ้นไปชั้นบนสัตว์ร้ายทั้งสามเบิกตากว้างทันที พวกเขาคาดคะเนผิดจริงๆลูกค้าสามดาวฉันเคยเห็นผี ฉันจะอ่านผิดได้อย่างไรหลัวเฟิงหงและเทพเจ้าสายฟ้าขึ้นไปชั้นบนอย่างรวดเร็ว เข้าไปในห้องส่วนตัวตามตั๋ว ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเองและเขาสามารถพาครอบครัว เพื่อนคนรับใช้และอื่นๆ มาร่วมสนุกกับการแข่งขันได้สำหรับจำนวนที่เขานำมานั้นขึ้นอยู่กับสมาชิกทั้งหมดอย่างไรก็ตามห้องส่วนตัวนั้นใหญ่แค่นั้นและยิ่งมีคนเข้ามามากเท่าไหร่ก็ยิ่งแน่นขึ้นเท่านั้นพี่สาม สนามกีฬาขวานศึกนี้ตรงไปตรงมาจริงๆจากที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ ตั๋วเข้าชมการแข่งขันแบบนี้แพงมาก และสมาชิกสามารถเข้าชมได้ฟรีจริงๆ เทพเจ้าสายฟ้าอุทานว่า และจากการเดินเข้ามาก่อนหน้านี้ จากฝูงชนที่นั่งอยู่บนที่นั่ง ฉันได้ยินจากการสนทนาของพวกเขาว่าการเดิมพันทั้งหมดของพวกเขาอย่างน้อยต้องอยู่ในหลักแสนดอลลาร์จักรวาลไปจนถึงหลายล้าน รวยมากหงยิ้ม เพื่อที่จะมาที่นี่ได้ แม้แต่ในระดับที่หนึ่ง หลายคนต้องเป็นผู้นำของโลกขวา หลัวฟงยิ้มและพยักหน้า ถูกต้อง1 ล้านล้านดอลลาร์มังกรดำเท่ากับ300,000ดอลลาร์จักรวาล หมายความว่าคนเหล่านั้นเดิมพันดาวเคราะห์หลายสิบดวงโดยไม่ตั้งใจ พวกเขาเป็นคนที่มีพื้นเพและเงินจากดาวของตัวเองอย่างแน่นอน เขตข้อมูลไม่ว่าภูมิหลังและชื่อเสียงจะมากเพียงใด พวกเขาก็ยังไม่ใช่สมาชิก Battle Axe Colosseum ความต้องการต่ำสุดคือไคเอสามดาวเป็นอย่างน้อย โดยปกติแล้วมีเพียงเซกเตอร์ลอร์ดเท่านั้นที่มีสถานะแบบนี้ในทุ่งดาวบนภูเขามังกรดำ มีเพียง16ตระกูลใหญ่เท่านั้นที่มีบุคคลเช่นนี้ และแม้ว่าพวกเขาจะมีเซกเตอร์ลอด แต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นลูกค้าระดับสามดาวอย่างแน่นอนยินดีต้อนรับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษจากจักรวาลการต่อสู้แห่งความตายกำลังจะเริ่มขึ้นในทันที โปรดทุกคนรีบวางเดิมพัน เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเกนจิชนะ จ่าย1 1.31 แง การจ่ายเงินคือ 1 2.68 ถ้าทั้งคู่ตายพร้อมกัน การจ่ายเงินคือ 1 81 ใช่จ่าย 81 เท่า สำหรับคู่ต่อสู้ที่ก้ำกึ่ง มีโอกาสมากที่ทั้งคู่จะพินาศ เสียงที่ดังกึกก้องโดยใช้ภาษาจักรวาลที่สมบูรณ์แบบดังก้องไปทั่วห้องและในหูของทุกคน เหลือเวลาอีกเพียง5 นาทีในการเดิมพัน ทุกคนโปรดรีบและเดิมพันภายในห้องสวนวอครั้งแรกที่นี่เราควรเดิมพันเทพเจ้าสายฟ้ายิ้มพี่ใหญ่ บุคคลที่สามเจ้าจะพนันกับใคร ฉันเดิมพันแง หงพูดอย่างจริงจังว่า เมื่อมองดูเขา ฉันจำได้เมื่อตอนที่ฉันยังเด็กและได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักฆ่าการต่อสู้ของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าฉันหลายสิบล้านเท่า พ่อค้าทาสทำให้ทาสของพวกเขาต้องตกนรก ฉันเชื่อว่าเขาควรจะชนะ ฉันเดิมพันกับเขา100 ล้านเหรียญจักรวาล100 ล้าน หลัวเฟิงมองหงอย่างตกใจหลัวเฟิงมีเงินเท่าไหร่ หลัวเฟิงชัดเจนมาก เขาเคยให้เงินเขาไปแล้ว4,000 ล้านดอลลาร์จักรวาล และด้วยการแยกผลึกจักรวาล เขาก็มีผลึกจักรวาลอีก1,000 ล้าน ในแง่ของความมั่งคั่งหงมีมูลค่าเกิน5,000 ล้านดอลลาร์จักรวาลเท่านั้น ทุ่ม100 ล้านลงไปแบบนี้ ดูเหมือนว่าหงจะตั้งใจจริงๆ ฉันเลือกเจนจี้ด้วยเงิน100 ล้านเหรียญจักรวาล ฉันรู้สึกว่าโอกาสของเขามีมากกว่าเทพเจ้าสายฟ้า พูดว่าเตอดีแล้วคุณระฉัน หลัวเฟิงมองผ่านหน้าต่างห้องส่วนตัว ซึ่งอยู่ตรงกลางของสมรภูมิขวานศึก หน้าจอขนาดใหญ่แสดงนักรบสองคนและข้อมูลของพวกเขา แหมนั่นเย็นชามาก ราวกับว่าเขาก้าวออกมาจากนรก เกนจินั้นดวงตาของเขาดูแน่วแน่และมั่นคง มีความรู้สึกคาดหวัง ยิ้มบ่อยๆ ฉันเลือกเขา เกนจิ หลัวเฟิงกล่าวว่า100 ล้านเหรียญจักรวาลด้วยเขาไม่รู้ว่าทำไม แต่เมื่อเขามองไปที่เกนจิ เขานึกถึงวิธีที่นักรบคนนี้ต่อสู้เพื่อบ้านและเผ่าของเขา ต่อสู้เพื่อกอบกู้อิสรภาพของดาวบ้านเกิดของเขา และจะไม่ปล่อยให้พวกเขากลายเป็นทาสอีกต่อไป ขายตัวเองให้กับสมรภูมิขวานศึก เมื่อเขาไม่สามารถจัดการกับศัตรูและต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดหลัวเฟิงค่อนข้างสะท้อนกับเขาเขาเองก็มีแรงกดดันมหาศาลเช่นกัน และการคุกคามของตระกูลนัวหลันซานก็ยังไม่ดับลง อย่างไรก็ตาม หลัวเฟิงมีไพ่ตายอีกหลายใบที่ไม่เหมือนเจนฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จ สามารถอยู่รอดได้1,000ศึกหลัวเฟิงคิดกับตัวเองจักรวาลเสมือนจริง เวที 08921 สิ้นสุดการเดิมพันท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ศึกแห่งความตายนี้จะเริ่มขึ้นทันทีนักรบในศึกมรณะครั้งนี้ คือนักสู้เกนจิและผู้ควบคุมเครื่องอ่านวิญญาณแหง ทั้งคู่เป็นจักรวาลระดับ6ตำแหน่งของการต่อสู้นี้อยู่ในประเทศจักรวาลเดซเลตพีคทุ่งดาวนกสีแดงบนดาวเคราะห์ธรรมดาที่ไม่มีใครอยู่ ตอนนี้เราจะเริ่มถ่ายทอดสดการต่อสู้หลังจากนั้น โดโจทั้งหมดก็มืดลงและมีดาวเคราะห์สีขาวเหมือนหิมะปรากฏขึ้นที่ใจกลางสนามกีฬา มันขยายตัวอย่างต่อเนื่องและบนพื้นผิวของมัน ลมคำรามพร้อมกับลูกเห็บและหิมะที่เต้นระบำไปตามสายลม มองเห็นได้ลางๆ ท่ามกลางสายลมและเศษหินหรืออิฐ ร่างเงาของมนุษย์สองคนคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีน้ำเงินเข้ม สวมรองเท้าบูท ถือมีดต่อสู้และโล่กลมเป็นเด็กหนุ่มที่ดูเย็นชา เขาคือเกนจิตรงข้ามสวมชุดเกราะสีดำ ผมยาวสยาย ใบหน้ามีแผลเป็น มีดาบสองเล่มที่เอว มีมังกรสีขาวตัวยาวบินอยู่รอบตัว เขาคือแหงการต่อสู้แห่งความตาย สถานที่บนดาวเคราะห์ที่รกร้างในบรรดาสองคนนี้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่และจากโลกนี้ไปเริ่มเสียงหนาดังก้องมาจากอวกาศกระทบหูของนักรบสองคนบนโลกบนชั้นบรรยากาศที่เบาบางอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ของโลกใบนี้ มีคนสวมชุดเกราะและรองเท้าบูทสีทอง นักรบหัวโล้นสำรวจด้านล่าง เขาซึ่งเป็นนักรบระดับลอร์ดโดเมน เป็นผู้ดูแลการต่อสู้แห่งความตายนี้ ถ้าใครในพวกเขากล้าที่จะหนีก่อนที่การต่อสู้จะตัดสิน เขาจะฆ่าเขาทันทีการต่อสู้ระดับจักรวาลกับผู้ดูแลโดเมนลอร์ดการต่อสู้ระดับลอร์ดโดเมน ผู้ดูแลเซกเตอร์การต่อสู้ของเซกเตอร์ลอร์ดผู้ดูแลอมตะนี่คือกฎของสมรภูมิขวานศึก ทันทีที่ลงนามและตกลงที่จะต่อสู้ ไม่มีทางออกหลูซิ่วเยาวชนในชุดคลุมสีน้ำเงินพึมพำกับตัวเอง จากนั้นดวงตาของเขาก็เปล่งประกายราวกับแสงเลเซอร์สองดวงจ้องเขม็งไปยังชายชุดดำที่อยู่ห่างไกลชัยชนะ 822 ครั้ง ชายชุดดำแหง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เหมือนปีศาจจากนรกดังก้องดังก้องลมหวีดหวิวและเศษหินแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่กล้องของโรงฝึกฮูเกอร์ เอ็กซ์นั้นรวดเร็วและชัดเจนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ จับภาพการต่อสู้ทุกส่วน และยังถ่ายโอนไปยังเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงซึ่งแสดงที่เวที 08921 ทุกคนในเวทีสามารถมองเห็นฉากการต่อสู้ทั้งหมดได้อย่างชัดเจน ผนึกแหงชายในชุดดำลอยอยู่กลางอากาศ ผืนดินและทรายเต้นรำรอบตัวเขา ด้วยเสียงตะโกน มังกรขาวราวหิมะที่วนเวียนรอบตัวเขาหยุดลง สิ่งที่แต่เดิมเป็นงานปักสีขาวเงินที่ซับซ้อนบนพื้นผิวเริ่มเรืองแสงและก่อตัวเป็นมังกรยาวตัวนั้นเผิง การปักผ้าจำนวนมากกระจายออกไป เติมเต็มผืนดินและท้องฟ้าโดยรอบอย่างรวดเร็ว ทุกๆ ส่วนเปล่งประกายเจิดจ้า เปลี่ยนโลกทั้งใบรอบตัวให้เป็นสีขาวเงินในทันทีโดเมนของฮัง โดเมนน้ำแข็งหิมะนี้ไม่สามารถหยุดฉันได้ชายที่สวมชุดคลุมสีน้ำเงินก้าวเข้าหาแหงทีละก้าว แม้ว่าจะดูช้า แต่จริงๆ แล้วเร็วเหมือนสายฟ้า ขณะที่เดิน เงาในชุดคลุมสีน้ำเงินสร้างภาพสะท้อนในกระจกสามภาพ ทำให้ไม่สามารถแยกแยะได้ทันทีซึ่งก็คือร่างกายที่แท้จริง ทั้งสามคนจ้องเขม็งไปที่แหง สายตาของพวกเขาเฉียบคมราวกับเข็มไม่มีประโยชน์ แหงในชุดดำจ้องมองอย่างเย็นชาซิ่ว ซิ่ว ซิ่วเข็ม39เล่มก่อตัวเป็นงูผอมสีเงินอย่างรวดเร็ว เร็วราวกับสายฟ้าฟาดไปยังรูปเคารพในชุดคลุมสีน้ำเงินสามรูป ตามเสียงไคหลายครั้ง รูปสองรูปถูกทำลายในขณะที่เกนจิในชุดคลุมสีน้ำเงินยังคงมีออร่าที่แข็งแกร่งแผ่ออกมารอบตัวเขา เกนจิถือโล่ โล่นั้นสร้างเกราะป้องกันรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว ทำให้งูสีเงินตัวผอมไม่สามารถเข้าใกล้ได้ชายในชุดคลุมสีน้ำเงินเดินทีละก้าว ออร่าไร้รูปร่างของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อย มีดต่อสู้ในมืออีกข้างของเขายังไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำจักรวาลเสมือนจริง ภายในห้องส่วนตัวของโดโจหลัวเฟิงและพี่น้องของเขาเฝ้าดูด้วยความคาดหวัง หยาดเหงื่อที่ไหลลงมาจากหน้าผากของพวกเขา หงอุทานเบาๆว่าไม่น่าเชื่อ อาศัยโล่ เขาสามารถป้องกันได้จริงๆ ราวกับว่าไม่มีช่องเปิดเลยจากทุกทิศทุกทางที่ปิดสนิท นี่มันเกินจริงเกินไป วิธีการและทักษะของเขาได้มาถึงระดับที่เหลือเชื่อแล้วมันเหลือเชื่อ เทพสายฟ้ากลั้นหายใจประทับจอ หลัวเฟิงใช้โล่เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเกนจิน่ากลัวแค่ไหน นั่นแหงก็น่าประทับใจเช่นกัน เขาหลอมรวมอาวุธวิญญาณของเขาเข้ากับโดเมนของเขา ก่อตัวเป็นโดเมนน้ำแข็งหิมะที่อยู่ยงคงกระพัน มีคนอยู่ข้างบนเสมอหลัวเฟิงและพี่น้องของเขาคิดเสมอว่าพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม การเฝ้าดูนักรบสองคนนี้ในการต่อสู้ที่เสี่ยงตาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจ ระดับขอบเขต ทักษะโล่ ทักษะนักอ่านวิญญาณ พวกเขาเหนือกว่าพวกเขามากแต่ดูจากท่าทางแล้ว เจนจิอาจจะชนะก็ได้ เทพสายฟ้าย่นคิ้วขวา หลัวเฟิงพยักหน้าใช่แล้ว หงอุทาน รัศมีของเกนจินั้นได้ยับยั้งคู่ต่อสู้ของเขาโดยสิ้นเชิง และทักษะโล่ของเขาทำให้เขาไม่สามารถทะลุทะลวงได้ และเขาไม่ได้ใช้ดาบของเขาเลย ทันทีที่เขาปลดปล่อยมันออกมา มันคงอยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอน ดาวที่อ้างว้างเด็กหนุ่มที่สวมชุดเกราะสีน้ำเงินเกนจิ ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่ในพริบตาเขาก็เข้าใกล้ในระยะไม่กี่กิโลเมตร ลอยอยู่กลางอากาศ และใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อควบคุมอาวุธวิญญาณเพื่อโจมตี แหงดูคลั่งไคล้กัดฟันมังกรสามตัวพังซิ่ว ซิ่ว ซิ่วเข็มรวมตัวกันอย่างรวดเร็วและเกิดเป็นงูสีเงินบางๆสามตัว ล้อมรอบอย่างบ้าคลั่งและโจมตีเกนจิฮึ่มเกนจิพึมพำเบาๆ ใช้พละกำลังจากขาของเขา ทิ้งหลุมอุกกาบาตไว้ข้างหลังขณะที่เขากระโดด มีดต่อสู้ทั้งหมดที่อยู่ในมือของเขากลายเป็นภาพสีเขียวพร่ามัวเขมือบแหงที่อยู่กลางอากาศ และแหงก็ดึงดาบทั้งสองของเขาที่เอวพร้อมกัน ถือไว้ในมือเดียวและกลายเป็นลำแสงเหนียง เหนียง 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 เหนียงการแลกเปลี่ยนระหว่างนักรบระดับจักรวาลสองคน ผลกระทบจากการปะทะกันสร้างแรงกระเพื่อมที่รุนแรง ทำให้เกิดแผลเป็นขนาดใหญ่ทันทีและทรุดโทรมลงชั้นแรกของพื้นดิน จากนั้นลงไปอีกไม่กี่สิบเมตร พื้นที่ทั้งหมดรอบตัวพวกเขาหลายสิบกิโลเมตรก็สิ้นสูญสิ้นไปทันที คลื่นกระจายกระจายไปทุกทิศทุกทาง ทุกครั้งที่มีการโจมตีและการปะทะกันอย่างหนัก ระลอกคลื่นจะกระจายออกไปและรุนแรงมากขึ้นในทุกทิศทาง ทำให้พื้นที่รอบๆถูกกวาดออกไปปิดกั้นปิดกั้นปิดกั้น เกนจิพึมพำขณะหายใจ ดาบในมือยังคงความสง่างามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ขณะที่ฟันไปทางแหงก่อตัวเป็นเงาดาบสีเขียวชวนฝัน เมื่อมองดูแล้ว ราวกับว่ามีคนกำลังมองดูใบหญ้าเล็กๆ พื้นดินแข็งแกร่งขึ้นเมื่อมันโตขึ้น พลังชีวิตที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นให้ความรู้สึกถึงพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดหน้าผากของแหงเริ่มมีเหงื่อไหลหยดลงมาเขากัดฟันและหลบหลีกต่อไป ในขณะเดียวกันก็ปัดป้องการโจมตีและควบคุมอาวุธวิญญาณของเขาเพื่อโจมตีอย่างรุนแรงที่เกนจิ บางครั้งก็ใช้เทคนิคการโจมตีวิญญาณด้วยหมดหนทางเจนจิไม่ได้รับผลกระทบเลย มีดเล่มนั้นที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตปัดป้องและโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ครั้งแล้วครั้งเล่าภายในห้องส่วนวอเกนจิชนะแล้ว แหงทนไม่ได้แล้วหลัวเฟิงกล่าว มองไปที่หน้าจอเสมือนที่ใจกลางโดโจ ดวงตาคู่นั้นเปี่ยมไปด้วยความหวัง งานมีดเต็มไปด้วยพลังแห่งชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด เกนจิ30ถ้าเจนจิชนะ เราจะได้เงินก้อนโตเทพเจ้าสายฟ้ายิ้มมันยังไม่จอบอ การแสดงออกของหงนั้นจริงจังในบรรดาสามคนนี้ หลัวเฟิงสะท้อนชีวิตและเรื่องราวของเจนจี้แต่หงตรงกับชีวิตของแฮงทั้งสองกำลังเฝ้าดูแชมเปี้ยนของพวกเขาด้วยความคาดหวัง แน่นอนว่าหากแหงเสียชีวิต หลัวเฟิงจะยังคงรู้สึกเสียใจและเสียใจ อย่างไรก็ตามในการประลองความตายนี้ หนึ่งในนั้นต้องตาย ไม่มีทางอื่นหืม การแสดงออกของหลัวเฟิงเปลี่ยนไปมีหวัง ดวงตาของห้องเป็นประกายมันปลอกอ เทพสายฟ้าจ้องตากว้างว่ามีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้นฮ่าฮ่าโต๊ะกำลังจะพลิกแล้วจู่ๆ เสียงร้องตกใจก็ดังขึ้นทั่วทั้งโดโจ ทุกคนมีส่วนร่วมในการอภิปราย เราต้องรู้ว่าสถานการณ์ที่น่าประหลาดใจในการต่อสู้แห่งความตายนั้นหายาก การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเหล่านี้อาศัยความแข็งแกร่งของ Exponents และเจนจินั้นเหนือกว่าแฮงส์ไม่ว่าจะเป็นทักษะโล่หรือดาบ ในขณะที่การป้องกันและการโจมตีพร้อมกันนั้นสมบูรณ์แบบอย่างหาที่เปรียบไม่ได้และสภาพจิตใจของเกนจิก็แข็งแกร่งมาก พลังป้องกันวิญญาณของเขาก็แข็งแกร่งเช่นกัน การโจมตีด้วยวิญญาณหรือการสะกดจิตไม่ส่งผลกระทบต่อเขาเลยดังนั้น แม้แต่ค่าตอบแทนที่ได้รับจากสมรภูมิขวานศึกก็ยังต่ำกว่าเกนจิมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาถือว่าเขาแข็งแกร่งกว่าแง่มากอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ เขาพัฒนาขึ้นแง่ผู้นี้เผชิญกับความตายจริงๆ แล้วสามารถบรรลุส่วนหนึ่งของกฎต้นกำเนิดได้หรือไม่มันเป็นกฎต้นกำเนิดจริงๆ มันควรจะเป็นกฎต้นกำเนิดน้ำ แม้ว่าเขาจะเพิ่งเข้าใจมัน แต่เขาก็ยังก้าวผ่านประตูบานใหญ่ไปฮ่าฮ่า การต่อสู้เพื่อความตายนี้เราได้เห็นอะไรแบบนั้นจริงๆ มันก็คุ้มค่าหลัวเฟิงและพี่น้องของเขาฟังการสนทนาจากอาจารย์ พวกเขารู้น้อยมากเกี่ยวกับกฎต้นกำเนิด อย่างไรก็ตามในเวลานี้ พวกเขาสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสถานการณ์การต่อสู้ของเกนจิและแง่ได้อย่างชัดเจนการปะทะทำให้เกิดระลอกคลื่นที่สั่นสะเทือนพื้นดินอย่างมาก ทำให้เกิดคลื่นกระแทกขนาดใหญ่ที่หาที่เปรียบไม่ได้ด้านล่างเงาทั้งสองเคลื่อนที่เร็วราวกับสายฟ้าชี้ ชี้ ชี้ในตาของแหงเป็นประกาย อาณาจักรหิมะน้ำแข็งของเขาได้กลืนกินทั้งแผ่นดินและโลก งูผอมสีเงินสามตัวของเขาดูเหมือนมีชีวิตอีกครั้ง ราวกับว่างูผอมลื่นสามตัว พวกมันล้อมเกนจิและโจมตีอย่างบ้าคลั่ง เกนจิใช้โล่ของเขาป้องกัน แต่ดูเหมือนเขาจะโวยวาย ไม่ผ่อนคลายเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปเชียง เชียง เกนจิไม่เพียงแต่ใช้โล่เท่านั้น แต่ยังใช้มีดต่อสู้เพื่อป้องกันอีกด้วย เลขที่เลขที่ เกนจิเริ่มเหงื่อออกมาก การป้องกันของเขาด้วยโล่และดาบถึงขีดจำกัดแล้ว แงในชุดดำลอยอยู่ในระยะไกลสำรวจฉากนี้ ดวงตาของเขาเป็นประกายและความเร็วในการโจมตีของงูสีเงินบางๆสามตัวก็เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ทำให้เกนจิไม่สามารถป้องกันได้ แสงสีเงินบางๆส่องผ่านโล่และมัน แท้จริงแล้วทำให้อสรพิษตัวบางสีเงินระเบิดอย่างไรก็ตาม ครึ่งหน้ามีเข็มที่สร้างแสงสีเงินแทงทะลุศีรษะของเกนจิความเงียบเข็มทั้งหมดหยุดการโจมตีและลอยอยู่กลางอากาศ พวกมันรวมตัวกันอย่างรวดเร็วพร้อมกับเข็มรอบๆก่อตัวเป็นแผ่นกลมลงข้างๆ แงสวมชุดเกราะสีน้ำเงินพร้อมเสียงทุบ เขาของเขาทรุดลงกับพื้น จากนั้นร่างของเขาค่อยๆร่วงหล่นลงมาฮ่าฮ่าฮ่าวิ่งเร็ว มาหาพ่อพ่อครับพ่อเกนจิในสายตาที่งุนงงของเขาดูเหมือนจะเห็นทุ่งหญ้าสวยงามนั้นอย่างชัดเจน บนนั้นเป็นลูกสาววัย5 ขวบที่น่ารักของเขาที่กำลังหัวเราะ ไล่ตามเงาขนาดใหญ่ ตะโกนว่าพ่อพ่อ ทุ่งหญ้าในฝันของเขาของเขาของเกนจิ ทุ่งหญ้าที่สวยที่สุดบ้านของเขาสถานที่ที่เขาต้องปกป้องหลูเซี่ยวหลูเซี่ยวในทันใดที่วิญญาณของเขาแตกสลาย เขาพึมพำชื่อบ้านของเขาเป็นร่างของเขาล้มลงบนพื้น เลือดไหลซึมออกมาจากหน้าผากของเขา แม้ว่ามันจะดูเหมือนไม่มีบาดแผลมากนัก แต่ความจริงแล้วสมองและจิตสำนึกของเขาถูกแทงทะลุไปแล้ว จิตวิญญาณของเขาแตกสลายเสียงลมหวีดหวิวดังลั่นแหง่ชายในชุดดำบินมาจากที่ไกลๆ ร่อนลงบนพื้นข้างๆ มองดูศพในชุดคลุมสีน้ำเงินแหง่ค่อยๆคุกเข่าลง ขยี้ตาของเกนจิเบาๆเพื่อปิดตา อย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่ามือของเขาเปียกเล็กน้อยแหง่มองดูมือของเขา ของเหลวใสน้ำตาฉันเสียจอแหง่ก้มศีรษะลงเพื่อมองดูร่างของเกนจิ พูดเบาๆว่าฉันแค่อยากกลับบ้าน ในทุกการต่อสู้ แหง่มักจะดูร้ายกาจและไร้ความรู้สึก อย่างไรก็ตามทุกครั้งหลังการต่อสู้ เขาจะขอโทษแหง่สลับตาความทรงจำที่สวยงามเกี่ยวกับโลกของเขา บ้านของเขาเขาเป็นเวลาหลายพันปีแล้วที่เขากลับมา822 อีก178 แมตช์แล้วกลับบ้านได้ แหง่ลุกขึ้นยืนลือลั่นเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เหลือแต่พายุน้ำแข็งทั่วท้องฟ้า หิมะและพายุน้ำแข็งปกคลุมร่างของเกนจิอย่างรวดเร็ว นักรบระดับ6ของจักรวาล ซึ่งแท้จริงแล้วอาจมีอนาคตที่สดใสมาก เป็นนักรบที่มีเส้นทางที่ไร้ขอบเขตรออยู่ข้างหน้า ได้เสียชีวิตเช่นนั้นบนดวงดาวที่รกร้างภายในห้องส่วนวออุปกรณ์กล้องของสมรภูมิขวานรบมีความก้าวหน้าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แม้แต่น้ำตาสองหยดที่เกนจิทิ้งไว้ก็ยังจับภาพได้อย่างชัดเจนจุดจบ การตายของเกนจิ ชัยชนะของแหน่หลัวเฟิงและเทพเจ้าสายฟ้าต่างก็แพ้พนันแต่หงชนะอย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งสามจมอยู่กับความคิดเป็นเวลานาน แม้แต่หงที่ชนะก็เฝ้าดูอย่างเคร่งขรึมในฉากสุดท้ายของศพที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่นเกนจิเสียชีวิตแล้ว หลัวเฟิงกล่าวอย่างเคร่งขรึม แหงต้องการชัยชนะอีก 178 ครั้งเพื่อเอาชีวิตรอดหงส์และเทพเจ้าสายฟ้าเงียบในจักรวาล การลุกขึ้นต่อสู้เพื่อตำแหน่งแห่งอำนาจนั้นยากยิ่งนัก อัจฉริยะคนใดประมาทในสถานการณ์ใดๆ อาจส่งผลให้เสียชีวิตได้ และผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มีเพียงพวกเขาสามคน เมื่อดูฉากนี้หลัวเฟิง หงส์และเทพสายฟ้ารู้สึกกดดันอย่างมาก